สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นป สี่ หวังว่านักเรียนคงพร้อมจะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องโจทย์ปัญหาของการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบ ซึ่งเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้จะเป็นเนื้อหาที่ต่อเนื่องจากบทเรียนครั้งก่อน หากนักเรียนยังไม่เข้าใจในบทเรียนครั้งก่อน อยากให้นักเรียนย้อนกลับไปทบทวนก่อนนะครับ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้อย่างถูกต้อง สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการบวกและประโยคสัญลักษณ์แสดงการลบได้อย่างถูกต้อง และข้อ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนครับ เรามาเริ่มเข้าสู่บทเรียนกันครับ โจทย์ปัญหาข้อแรก การทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สอง วิชารวมกันได้ เจ็ดสิบห้า คะแนน ซึ่งทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ A คะแนน และทำข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ได้ สามสิบห้า คะแนน โจทย์ถามว่ากันทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้กี่คะแนน ซึ่งนักเรียนเห็นว่าโจทย์บอกมาแล้วว่าการทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ A คะแนนใช่ไหมครับ ดังนั้นวิธีทำเริ่มต้นเราต้องกำหนดค่าของตัวไม่ทราบค่าได้ดังนี้ครับ ให้ A เป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ จากนั้นเรามาพิจารณาเพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์กันครับ เราไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา เริ่มต้นโจทย์กำหนดมาว่าการทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์สองวิชารวมกันได้ เจ็ดสิบห้า คะแนน ต่อมาโจทย์กำหนดว่าทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ A คะแนน และต่อมาทำคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ได้ สามสิบห้า คะแนน นักเรียนพิจารณาครับ ดูที่ สองวิชารวมกันได้ เจ็ดสิบห้า คะแนน การที่เราจะได้ เจ็ดสิบห้า คะแนนเกิดจากการนำคะแนนของวิชาคณิตศาสตร์และวิชาวิทยาศาสตร์มารวมกันใช่ไหมครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ A บวก สามสิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า ซึ่ง A ก็คือคะแนนของวิชาคณิตศาสตร์ สามสิบห้า คือคะแนนของวิชาวิทยาศาสตร์ และ เจ็ดสิบห้า ก็คือคะแนนรวมของสองวิชารวมกันนั่นเอง เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์แล้ว ต่อมาเรามาพิจารณาหาค่าตัวไม่ทราบค่าครับ ซึ่งวิธีที่ครูจะใช้ก็คือ คิดโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ความสัมพันธ์ที่ครูจะใช้ก็คือ ผลบวกลบตัวบวกเท่ากับตัวตั้ง ซึ่งจากบทเรียนเมื่อวานเรารู้แล้วว่า A คือตัวตั้ง สามสิบห้า คือตัวบวก และ เจ็ดสิบห้า คือผลบวก ดังนั้นเราก็จะได้ว่า เจ็ดสิบห้า ลบ สามสิบห้า เท่ากับ A ซึ่ง เจ็ดสิบห้า ลบกับ สามสิบห้า ได้ สี่สิบ ดังนั้น สี่สิบ จึงเท่ากับ A ครับ ข้อนี้จึงตอบได้ว่า กันทำคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ สี่สิบ คะแนนครับ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อต่อมาครับ โรงเรียนพระยามณฑาตุราชศรีพิจิตรต้องการทาสีทางเดินของโรงเรียนใหม่ โดยกำหนดระยะทางที่ต้องทาสีไว้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร โดยได้ทาสีไปแล้ว M เมตร ยังเหลือที่ยังไม่ได้ทาสีอีก หกสิบห้า เมตร โรงเรียนทาสีทางเดินไปแล้วกี่เมตรครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือ โรงเรียนทาสีทางเดินไปแล้วกี่เมตร ซึ่งเมื่อเราไปดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมา โจทย์ได้บอกไปแล้วว่า โรงเรียนได้ทาสีไปแล้ว M เมตร ซึ่งเป็นตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องหาก็คือหาค่าของ M ซึ่งเป็นตัวไม่ทราบค่านั่นเอง วิธีทำก็คือเริ่มต้นกำหนดให้ M เป็นระยะทางของทางเดินที่โรงเรียนทาสีไปแล้วครับ จากนั้นเรามาพิจารณาเพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์ โดยดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาครับ อย่างแรกโจทย์กำหนดว่าระยะทางที่ต้องทาสีทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตร ต่อมา ทาสีไปแล้ว M เมตร และยังเหลือที่ยังไม่ได้ทาสีอีก หกสิบห้า เมตร เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรดีครับ ทีนี้เราก็มาพิจารณาว่า ถ้าเรานำส่วนที่ทาสีไปแล้วมารวมกับส่วนที่ยังไม่ได้ทา แล้วมันก็จะได้เท่ากับ จำนวนทั้งหมดที่เราต้องทา ก็จะได้ว่า m บวก หกสิบห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โดยที่ m ก็คือ ส่วนที่ทาสีไปแล้ว หกสิบห้า คือส่วนที่ยังไม่ได้ทาสี และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็คือ จำนวนที่เราต้องทาสีทั้งหมดนั่นเองครับ จากนั้น เรามาพิจารณาหาค่าตัวไม่ทราบค่า m โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ นั่นก็คือ ผลบวกลบตัวบวกเท่ากับตัวตั้ง ซึ่ง ตัวไม่ทราบค่า m คือตัวตั้ง หกสิบห้า คือตัวบวก และ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือผลบวกใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะหาค่า m ได้จากนำ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ หกสิบห้า ก็จะได้เท่ากับ m ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบกับ หกสิบห้า ได้เท่ากับ หกสิบ ดังนั้น หกสิบ จึงเท่ากับ m ครับ ข้อนี้จึงตอบว่า โรงเรียนทาสีทางเดินไปแล้ว หกสิบ เมตร นั่นเองครับ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อต่อมาครับ แม่ค้าขายอาหารสำเร็จรูป ทำอาหารใส่ถุงมาขายคอถุง ช่วงเช้าขายอาหารได้แล้ว สามสิบ ถุง ขณะนี้เหลืออยู่ ยี่สิบ ถุง แม่ค้าทำอาหารมาขายกี่ถุง สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือ แม่ค้าทำอาหารมาขายกี่ถุง ซึ่งเมื่อเราย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา โจทย์บอกว่าแม่ค้าทำอาหารสำเร็จรูปมาขายทั้งหมด คอถุง ดังนั้น สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าตัวคอควายนั่นเองครับ ดังนั้น วิธีทำเราจึงกำหนดให้ว่า คอควาย เป็นจำนวนอาหารที่ทำใส่ถุงมาขายนั่นเองครับ ต่อมาเรามาพิจารณาเพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์กันครับ โดย ย้อนขึ้นไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา เริ่มต้น โจทย์บอกว่าแม่ค้าขายอาหารสำเร็จรูปทำอาหารใส่ถุงมาขายคอถุง ต่อมา ขายได้แล้ว สามสิบ ถุง และต่อมายังเหลืออยู่อีก ยี่สิบ ถุง เรามาลองพิจารณาดูครับว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ยังไง ทีนี้ จำนวนทั้งหมดที่แม่ค้าทำมาขายก็คือคอถุงใช่ไหมครับ ขายไปแล้ว สามสิบ ถุง เหลืออยู่อีก ยี่สิบ ถุง เราก็นำมาเขียนว่านำจำนวนทั้งหมดลบกับจำนวนที่ขายได้ ก็จะได้จำนวนที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนได้ก็คือ คอควายลบสามสิบเท่ากับยี่สิบนั่นเอง ซึ่งคอควายก็คือจำนวนอาหารที่แม่ค้าทำใส่ถุงมาขายทั้งหมด สามสิบ ก็คือจำนวนที่ขายได้แล้ว และยี่สิบ คือจำนวนที่เหลืออยู่ครับ จากนั้นเรามาพิจารณาหาค่าตัวไม่ทราบค่าโดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบครับ ซึ่งความสัมพันธ์ที่เราใช้ก็คือ ตัวลบบวกผลลบเท่ากับตัวตั้ง ซึ่งคอควายคือตัวตั้ง สามสิบ คือตัวลบ และยี่สิบ คือผลลบนั่นเอง ดังนั้นเราจะหาค่าของคอควายได้จากนำสามสิบบวกด้วยยี่สิบก็จะเท่ากับคอควาย ซึ่งสามสิบบวกกับยี่สิบได้ห้าสิบใช่ไหมครับ ดังนั้นห้าสิบจึงเท่ากับคอควายนั่นเอง ข้อนี้จึงตอบได้ว่า แม่ค้าทำอาหารใส่ถุงมาขายห้าสิบถุงครับ ตัวอย่างโจทย์ปัญหาข้อต่อมาครับ ทันจิโร่ซื้อขนมโมจิราคา หกสิบห้า เยน จ่ายเงินคนขาย สามเหลี่ยมเยน ได้รับเงินทอน สามสิบห้า เยน ทันจิโร่จ่ายเงินให้คนขายกี่เยน ความรู้เพิ่มเติมครับ เยนเป็นสกุลเงินของประเทศญี่ปุ่นครับ อ่าทีนี้ย้อนมาดูที่โจทย์ของเรา โจทย์ถามว่าทันจิโร่จ่ายเงินให้คนขายกี่เยน ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูที่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาครับ โจทย์บอกมาแล้วว่าจ่ายเงินคนขายไปสามเหลี่ยมเยน ดังนั้นโจทย์ข้อนี้ สิ่งที่โจทย์ต้องการถามก็คือ หาค่าของตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยมนั่นเองครับ วิธีทำก็คือเริ่มต้นกำหนดว่าสามเหลี่ยมเป็นจำนวนเงินที่ทันจิโร่ขายให้กับคนขายครับ จากนั้นเรามาพิจารณาเพื่อเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยดูจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา สิ่งแรกคือทันจิโร่ซื้อขนมโมจิราคา หกสิบห้า เยน ต่อมาจ่ายเงินคนขายไปสามเหลี่ยมเยน และได้รับเงินทอน สามสิบห้า เยน ทีนี้เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรครับ นักเรียนก็ลองมาคิดตาม เราการที่เราจะได้เงินทอนมา เราก็ต้องจ่ายเงินไปมากกว่าราคาของที่เราซื้อใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็ต้องนำเงินที่เราจ่ายไปลบกับราคาของที่เราซื้อ ก็จะได้เท่ากับเงินทอนใช่ไหมครับ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือ สามเหลี่ยมลบหกสิบห้าเท่ากับสามสิบห้านั่นเอง ซึ่งสามเหลี่ยมก็คือจำนวนเงินที่ทันจิโร่จ่ายให้คนขายครับ หกสิบห้าคือราคาของขนมโมจิ และสามสิบห้าก็คือเงินทอนครับ ต่อมาครับ เรามาพิจารณาเพื่อหาค่าของตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยมกัน โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ คือ ตัวลบบวกผลลบเท่ากับตัวตั้ง ซึ่ง ตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยมคือตัวตั้ง หกสิบห้า คือตัวลบ และสามสิบห้า ก็คือผลลบใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยมได้จาก การนำ หกสิบห้า บวกด้วย สามสิบห้า เท่ากับตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยม ซึ่ง หกสิบห้า บวกกับ สามสิบห้า ได้เท่ากับ หนึ่งร้อย ดังนั้น หนึ่งร้อย จึงเท่ากับตัวไม่ทราบค่าสามเหลี่ยมครับ นั่นคือคำตอบของข้อนี้จะตอบได้ว่า ทันจิโร่จ่ายเงินให้คนขาย หนึ่งร้อย เยนครับ และแล้วก็มาถึงโจทย์ปัญหาข้อสุดท้ายของการเรียนในครั้งนี้ครับ โจทย์ถามว่าเด็กชายบิ๊กมีน้ำหนัก เค กิโลกรัม เด็กชายเกมมีน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งเด็กชายเกมมีน้ำหนักน้อยกว่าเด็กชายบิ๊ก สิบเอ็ด กิโลกรัม ถามว่าเด็กชายบิ๊กหนักกี่กิโลกรัมครับ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือเด็กชายบิ๊กหนักกี่กิโลกรัม ซึ่งเมื่อนักเรียนย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาอันแรก โจทย์บอกมาแล้วว่าเด็กชายบิ๊กมีน้ำหนัก เค กิโลกรัม ดังนั้น สิ่งที่โจทย์ต้องการหาข้อนี้ก็คือ โจทย์ต้องการหาค่าของตัวไม่ทราบค่าตัว เค นั่นเอง วิธีทำก็คือเริ่มต้นเรากำหนดให้ เค เป็นน้ำหนักของเด็กชายบิ๊กครับ ต่อมาเราต้องมาพิจารณาว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรดี ทีนี้เราก็ย้อนกลับไปดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ครับ อย่างแรกคือ โจทย์กำหนดว่าเด็กชายบิ๊กมีน้ำหนัก เค กิโลกรัม ต่อมาเด็กชายเกมมีน้ำหนัก ห้าสิบห้า กิโลกรัม และต่อมาครับ สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกอันนึงก็คือ โจทย์บอกว่าเด็กชายเกมเนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่าเด็กชายบิ๊ก สิบเอ็ด กิโลกรัม แล้วเราจะพิจารณาเขียนประโยคสัญลักษณ์อย่างไรดี นักเรียนลองคิดตามดูนะครับ การที่เราจะรู้ว่าเด็กชายเกมเนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่าเด็กชายบิ๊ก สิบเอ็ด กิโลกรัม เราจะรู้ได้อย่างไร การที่เราจะรู้ได้ก็คือเราต้องนำของ น้ำหนักเด็กชายบิ๊กมาลบด้วยน้ำหนักของเด็กชายเกมเราถึงจะทราบว่า น้ำหนักเด็กชายเกมน้อยกว่าเท่าไหร่ใช่ไหมครับดังนั้น ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้ก็คือ k ลบห้าสิบห้าเท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองซึ่ง k ก็คือน้ำหนักของเด็กชายบิ๊ก ห้าสิบห้าก็คือน้ำหนักของเด็กชายเกม และสิบเอ็ดก็คือ ผลต่างของน้ำหนักของเด็กชายบิ๊กและเด็กชายเกมครับ ต่อมาครับ พิจารณาหาค่าตัวไม่ทราบค่า k โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบ ก็คือตัวลบบวกผลลบเท่ากับตัวตั้ง ซึ่ง ตัวไม่ทราบค่า k คือตัวตั้ง ห้าสิบห้าคือ ตัวลบ และสิบเอ็ดคือผลลบใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะหาค่า k ได้จากห้าสิบห้าบวกด้วยสิบเอ็ดจะเท่ากับ k ซึ่งห้าสิบห้าบวกกับสิบเอ็ดจะได้เท่ากับหกสิบหก ดังนั้นหกสิบหกจึงเท่ากับ k ครับ คำตอบของข้อนี้ก็คือ เด็กชายบิ๊กหนักหกสิบหกกิโลกรัมนั่นเอง จบแล้วครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ